สวัสดีตอนเช้าๆครับกับช่องบ่าวเหนืออินดี้วิถีหากินครับ ออกมาเจอนี่ครับอยู่กับต้นสักเลยครับรังเบ้อเร่อเลยครับ ใหญ่ครับรังนี้ครับ เดี๋ยวพานเก้าจัดเหมือนเดิมครับ ตามตัวมาเจอแต่เช้าเลยครับใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นู่นครับอยู่ยอดสูงลิบเลยครับ ใหญ่ครับ เดี๋ยวพานเก้าจัดการครับ เนี่ยครับกำลังจัดแจง แต่งตัว แต่งองค์ทรงเครื่องเตรียมจะบรรเลงครับ ต้นนี้เลยครับขึ้นไปนี่ครับกระดึบกระดึบเหมือนเดิมครับ ขึ้นไปนู่นเลยครับ นู่นครับ ข้างบนนู่นเลยครับ ออกแรงแต่เช้าเลยครับวันนี้ <laughs> หลังจากคลิปที่แล้วก็ออกแรงอย่างนี้เหมือนกันครับที่ไปดูตัวดอกข้าวโพดมา ตามเจอรังแรกอ่อนรังสองอยู่ต้นสักอีกครับ ออกแรงบอก ขาอ่อนเลยครับต้องกลับบ้านต่อไม่ไหว
เหลือช่วงหายหนัง
ไปนู่นแล้วครับ ครึ่งต้นครับ ของพวกนี้ต้องใจเย็นๆครับ เรื่อยๆครับ เราไม่ต้องรีบร้อนเพื่อ save ตัวเองครับ เพื่อความปลอดภัยและ save ตัวเองไปในตัว รังนี้จัดว่าใหญ่มากครับ เนี่ยครับอยู่กับต้นสักเนี่ยเบ้อเร่อเลยครับ สั่นๆหน่อยนะครับเพราะใช้กล้องมือถือครับไม่มีระบบกันสั่นครับ เนี่ยครับพานเก้าก็เตรียมจุดครบแล้วครับ เพราะว่าเตรียมจะทิ้งตัวใส่แล้วครับดูจากเหตุการณ์ ต้องจุดครบก่อนครับ เดี๋ยวรวมทั้งผมด้วยครับ ขอสักครู่ครับขอใส่อุปกรณ์ใส่หมวกใส่อะไรก่อนครับ ทำลักษณะหย่อนเหมือนคมมีดอย่างนี้แสดงว่าเตรียมตัวจะเล่นเราแล้วครับนู่นครับแกว่ง ตัวที่หย่อนลงมาครับแกว่งเป็นอะไรเลยครับ
มันติดโป๊ก
ติดติด ติดแก้ออกเปาะนึง ตัวแตกหึ่งเลยครับ กำลังสวยครับผึ้งครับ เนี่ยครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ <coughs> ควันเยอะครับ เนี่ยครับเบลอเลยครับ รังสวยครับกำลังอ่อนเลยครับกำลังกินเนี่ยครับ น้ำหวานใหญ่เลยครับ เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวผมเตรียม ถังหย่อนครับ เตรียมมัดถัง อีกมุมนึงสวยๆครับเนี่ยครับ <coughs> อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับควัน เนื่องจากควันครบกระจุยกระจายเลยแล้วครับเป็น10 ล้อท่อแตกเลย กำลังปาดครับ หลังอ่อน หนึ่งแผ่น ได้แล้วครับ เหลือก้อนน้ำหวานครับเบ้อเร่อเลยครับ นี่เลยครับ บ่ยังบ่หมด เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปรับถังกันครับ เอา ไปรับถังครับค่อยๆเด้อโดนกิ้งโดนกิ้ง ก้าวโดนกิ้ง มากิ้งกิ้ง ค่อยๆค่อยๆ เดี๋ยว ติด มา อีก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  มาอีก พอ ปล่อย สวยๆเลยครับนี่ครับ โอ้ผมก็ไม่รู้ติดอะไรนักหนา โอ้เดี๋ยว เนี่ยครับโอ้ สวยงามครับขนาดน้ำปาดยังไม่ค่อยหมดเลยครับ เนื่องจากมันปาดยากครับมันอยู่สุดเอื้อม ครับสักครู่ครับเดี๋ยวขอเก็บของก่อนครับ